เดือดร้อนเงินแล้วต้องการทำขายฝากเนี่ยนะครับผมเขาเป็นนายทุนมือใหม่นะครับผมอยากจะเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับผมอยากจะเอามาลงทุนแปลงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออมาลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจของการขายฝากนะครับเพื่อนๆที่ชมในไลฟ์อยู่เนี้ยเออแต่ว่ารับเฉพาะในกำแพงแสนนะเพื่อนนะเออรับเฉพาะในกำแพงแสนแต่ว่าต้องเป็นราคาขายฝากจริงๆนะครับไม่ใช่ราคาขายขาด เออก็มีหลายแปลงที่ส่งมาให้นะครับผมผมก็ <laughs> คือเราเป็นนายหน้าเราประเมินได้อยู่แล้วนะครับผมเราเราเราเขาเรียกอะไรวิเคราะห์ราคาได้อยู่แล้ว นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ หลายแปลงก็ไม่ผ่านนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแปลงขายขาดซะมากกว่า นะครับผมเออแต่บางทีแบบเพื่อนๆร้อนเงินอ่ะแล้วการที่จะไปยื่นกู้แบงก์เนี่ยมันช้านะครับผมเออก็เอามาขายฝากสักปีนึงแล้วเราก็ทำดุ้งทำดอกส่งไปนะครับผมเราไม่มีคืนต้นเราก็ ไปต่ออายุได้อีกนะครับผมขายฝากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆท่านคิด นะครับผมถ้าเรามีวินัย นะครับผมเออถ้าถ้าเรามีวินัยเนี่ยการขายฝากไม่ได้น่ากลัวเลยเพื่อน นะครับผมแต่ว่าเราได้เงินไวด้วยวันเดียววันสองวันท่านได้แล้วนะครับวันนี้จรูญศักดิ์เข้าไปดูพรุ่งนี้ นัดนายทุนเลยนะครับผมนัดนายทุนไปที่ สำนักงานที่ดินได้เลย